อยู่ไหม นี่ไงโอ้โหใหญ่แล้วใหญ่แล้วครับโอ้โหใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่แล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ 2 โล
ช่อนหนองตะกุดนะครับน่าจะมี2 โลนะครับผมโทฟี่ผมแน่นอน สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมนันนิกเลาะซิดปลานะครับวันนี้ก็ จะมาตกปลาช่อนนะครับที่หมายหนองตะกุดเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะมีตัวมีแต้มไหม มา อันนี้เป็นปลายาง กัดยับนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เหยื่อนะ เสียงตีฟิวว่าทันดี ไม่ได้ตีดวนฟาดเปื้อน เฮ้ยกัดแล้ว กัดแล้วครับมาที่2เองไปแล้วสายวิ่งแล้ว โอ้ยกูกระโชว์โพดบักเงเลย ไม้สองเอง เฮ้ย สงสัยเลยดิกำลังที่สวน
กัดปลายางล่ะ
ใช่กัดปลายาง โอ้โหครับ เมื่อกี้ส่งสายแล้วนะมันโดดก่อนนะ เป็นโลอยู่เด้อเมื่อกี้นี่ แม่ <laughs> ไม้สองเองอะเนี่ยโอเคมีอาการนะครับวันนี้ปลายางนะ นี่ขึ้นจิ๊บอีกแล้วนี่ เดี๋ยวเราย้ำเดี๋ยวเราย้ำ โอ้ แม่นบักเงี้ยเลย จิ๊บอยู่ข้างหน้า จนเห็นตัว
โอ้ยบ่อตลาดเนี่ย บ่อตลาด ชิวๆออกมาเนี่ยก่อน
แย่น ญาติฝนตกญาติฝนตก อุ้ยกัดแล้วต่อหน้าเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟองท่วม ฟองท่วมอยู่ไหม อยู่ไหม อุ้ยกัดแล้วต่อหน้าเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วฟองท่วม ฟองท่วมอยู่ไหม อยู่ไหม นี่ไงอยู่โอ้โหใหญ่แล้วใหญ่แล้วครับโอ้โหใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่แล้วโอ้โหโอ้โห น้าแมนน้าแมนน้าแมนซอยครับ2 โลกว่า2 โล2 โล อยู่นี่โอ้โห มีสองครับมีสองแน่นอน โอ้โห นี่ไงอยู่โอ้โหใหญ่แล้วใหญ่แล้วครับโอ้โหใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่แล้วโอ้โหโอ้โห น้าแมนน้าแมนน้าแมนซอยครับ2 โลกว่า2 โล2 โล อยู่นี่โอ้โห มีสองครับมีสองแน่นอน โอ้
นี่แหละมันกัดอยู่ฝั่งตึ๊บตับตึ๊บตับเนี่ยนะ
Keeper Keeper บ่มี
ตรงไหนน้าแมนโอ้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีแต่อันใหญ่อ่ะมันอ้าปากวะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อ่าบ่หยังเลยอู้เดี๋ยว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 ้
โอ สองบวกสองบวก
เอามาพี่
น้าแมนจะหลุดเด้อน้าแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
น้าแมน บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมินบ่
โอ้ยมินมิน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้าแมน
เดี๋ยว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 
น้าแมนน้าแมน
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อน้าแมนไอ้สีลากขึ้นเลย
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องมิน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 
โอ้ย
โอ
โอ้ส้องโล
ย
โอ้
โอ้ย
โอ้สองกว่านี่นี่
อย่างใหญ่เลย
บอกแล้วมันอยู่ข้างหน้านี่
อุ้ยโอ้ตัวขึ้นยี่นี่เป็นวะ
เออ โอ้ย สุดยอดสั่นเลยบอกแล้ว T3ผม
ยอด อุ้ ย
ฟังแต่เสียงเบรก
จุดออกนะน้ำจุดขุด
โอ
เออ
้
นี่ครับไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย
ยอด
นี่ครับ สองมีแน่นอน อ๋อ วนตับ สุดยอดครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูป
เปลี่ยนเหยื่อก่อน
ไอ้สุดยอดครับนี่ สองแน่นอนโทฟี่ครับ โทฟี่ ช่วยหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย มาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปลาก่อนนะครับ นี่ครับ ช่อนหนองตะกุดนะครับ น่าจะมี2 โลนะครับผมโทฟี่ผมแน่นอน นี่ครับ ยอดนะครับผม โอ้โห มาไม่นานนะ ประมาณสัก ไม่ถึง20 นาทีนะครับ ตัวแรกหลุดไปตัวที่สองตัวที่สองกัดก็ตัวนี้เลย สุดยอดนะครับ หวานเจี๊ยบ